บ้านแม่ยางมิ้นเป็นชนเผ่าปกาเกอะญอที่ยังมีการทอผ้าแบบดั้งเดิม คือการทอผ้าแบบกี่แอ่ว และเป็นงานทำมือแทบทุกอย่าง จะมีการกำหนดความกว้างและความยาว โดยการขึ้นรูปก่อนที่จะนำไปทอ อุปกรณ์การขึ้นรูปและการทอผ้าจะเป็นวัสดุทางธรรมชาติที่หาง่าย เช่นไม้ไผ่ ลวดลายที่เกิดขึ้นบนผ้าทอจะแตกต่างกันตามความสามารถของแต่ละคน ซึ่งไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้ ลวดลายของผ้าทอเกิดจากความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของผู้ทอแทบจะทั้งหมด เวลาที่ใช้ในการทอขึ้นอยู่กับลวดลายที่ทำ ถ้าลวดลายง่ายก็จะใช้เวลาสั้นๆ แต่ถ้าลวดลายเยอะและรายละเอียดจะใช้เวลานาน เมื่อทอเสร็จแล้วขั้นต่อไปก็จะเป็นการปักลาย ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานมากกว่าการทอ สินค้าที่จำหน่ายมีหลายชนิด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจแม่ยางมิ้น